3สิ่งที่ไม่ขาดเนี่ยนะคะลิปสติกต้องมีก่อน ถ้าไม่มีลิปสติกเหมือนกับขาดอะไรไปอย่างหนึ่งพอเราทาลิปสติกแล้วเหมือนกับว่าเราอะนอนอิ่มกินอิ่มอารมณ์ดีแต่ถ้าลืมทาลิปสติกนะคะคนจะทักว่าเป็นอะไรไม่สบายหรือเปล่างั้นเดี๋ยวต้องมีลิปสติกอันที่หนึ่งเลยค่ะอันที่สองผมผู้หญิงเราห้ามผมยุ่งห้ามผมกระเซิงห้ามผมรุงรังนะคะจะฟูหรือไม่ฟูก็ตามแต่นะต้องให้ผมเรียบจะดูดีถ้าเผื่อสมมติว่าเราผมเราสมมติว่าเราผมเรา เนี่ยนะคะยุ่งหน่อยหนึ่งเนี่ยเหมือนกับเราทำอะไรมันเหนื่อยหรือว่าเราเหมือนกับไม่ดูแลตัวเองก็คือเขี่ยให้มันเรียบร้อยหน่อยอย่าให้กระเซิงผมเนี่ยมาก็เป็นอันดับสองที่ต้องมี
แล้วอันดับสามอะคะ
ต่างหูคือต่างหูเนี่ยสมัยวัยรุ่นมาไม่ใส่นะ มีความรู้สึกว่าไม่จำเป็นแต่พออายุมากขึ้นเนี่ยมาว่าต่างหูเนี่ยมีส่วนสำคัญนอกจากจะใส่แล้วทำให้หน้าเราเนี่ย ดูไม่ว่างเปล่าทำให้หน้าเราดูอ่อนหวานขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้หน้าเราเนี่ยไบรท์ขึ้นสำหรับมานะมารู้สึกถ้าใส่ต่างหูแล้วมันมีความมั่นใจมาคนหนึ่งที่ไม่ใส่ตุ้งติ้งแบบห้อยๆนะความรู้สึกมาว่ามาเป็นคนจีนหน้าตาแบบจีนๆน่ะนะพอเราใส่เธอตุ้งติ้งนะมันเหมือนงิ้วอ่ะมันก็ <laughs> ลักษณะมันมีความว่ามาเป็นคนเล่นงิ้วอ่ะนะมันก็อยากจะใส่ติ่งคนที่ติดหูคือดูไบรท์หน่อยดูมันเหมือนเลียนแบบฝรั่งอ่ะที่เขาต้องใส่ติ่งหูแต่เราหน้าไม่ฝรั่งนะแต่ใส่แล้วช่วยให้หน้าเราเนี่ย ดูดีขึ้นความคิดของมาม่าเองนะคะแต่จริงๆจะเป็นหรือเปล่าไม่รู้3อย่างเนี่ยที่มาจะต้องทำเป็นประจำค่ะ